สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ TAIYO Channel นะคะ วันนี้พี่ออนก็มีเคล็ดลับในการทำ part Reading มาฝากน้องๆกันค่ะ ซึ่งพี่ออนมั่นใจว่าสำหรับ part Reading เนี่ยน้องๆทุกคนต้องใช้เวลานานมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะพี่ออนก็เลยมีตัวอย่างข้อสอบ GAT ภาษาอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มาเป็นตัวอย่างให้น้องๆดู แล้วก็เราจะมาแชร์เคล็ดลับในการทำข้อสอบให้เร็วนะคะ วันนี้เนี่ยพี่ออนเอาตัวอย่างมาให้ทั้งหมดเนี่ยนะคะสามข้อนะคะ reading เรื่องหนึ่งพี่ออนยกตัวอย่างคำถามมา สาม ข้อ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็คือเนื้อเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องแรกที่น้องจะได้เจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะอ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเฟิงชุยนะคะ ซึ่งเฟิงชุยคืออะไร เฟิงชุยเนี่ยนะคะในภาษาไทยก็คือฮวงจุ้ยนั่นเองนะคะ เขาพูดถึงเรื่องของฮวงจุ้ย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องเนี้ยเขามีคำถามที่จะถามว่าอะไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อไปเลยอ่ะโอเคค่ะ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ paragraph นะคะ แล้วพี่ออนก็คัดนะคะคำถามมาจำนวนทั้งหมดเนี่ยสามข้อนะคะ มาให้น้องๆลองรีวิวกันดูว่า ถ้าเจอคำถามแบบนี้แล้ว เราจะไปหาคำตอบจากเนื้อเรื่องได้ยังไงนะคะสำหรับคนที่เคยเรียนกับพี่ออนแล้วนะคะ ต้องรู้แน่นอนว่าเทคนิคการทำเนี่ยทำยังไงแล้วจะต้องทำได้เร็วอย่างแน่นอนนะคะอ่ะส่วนคนที่ไม่เคยเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะนะคะอ่ะวิธีการทำข้อแรกนะคะ ข้อแรกเนี่ยข้อ สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่า it is believed that feng shui has been around since prehistory because ใช่ไหมน้องๆที่เป็นลูกศิษย์พี่ออนจ๋า pre แปลว่าอะไรลูกนะคะอ่ะ pre แปลว่าก่อนใช่ไหมคะ prehistory ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนประวัติศาสตร์ถูกไหมนะคะ พี่ขอแนะนำนะ ให้เราเป็นยังไงไว้เลย ไฮไลท์ไว้เลย เพราะเราจะต้องไปหาคำว่า prehistory จากในเนื้อเรื่องนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู choice ก่อนนะคะ choice จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ choice ข้อแรกค่ะ ให้เราไฮไลท์ไว้ที่ ancient site นะคะ choice ที่ สอง ให้เราไฮไลท์ไว้ที่ religious นะคะ religious แปลว่าศาสนานะคะ ซึ่งพี่ออนจำได้ว่าในคลาสพี่ออนเนี่ย พี่ออนสอนไปแล้วสำหรับน้องๆที่เคยเรียนต้องได้คำนี้แน่นอนนะคะคำที่ สาม นะคะ choice ที่ สาม เราก็ไฮไลท์ไว้ที่คำว่า cave นะคะ ข้อ สี่ เราจะไฮไลท์ไว้ที่คำว่า grave นะคะ ข้อ ห้า เราจะไฮไลท์ไว้ที่คำว่า destiny นะคะ แล้วเราก็ต้องไปหาว่า prehistory เนี้ยจะอยู่ในข้อไหนระหว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราได้ไฮไลท์ไว้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ออนเนี่ยขอกลับไปที่เนื้อเรื่องดูเลยนะ โอเคนะคะ ทีนี้น้องดูเลยแน่นอนอยู่ใน paragraph แรกนะคะ พี่ออนได้ไฮไลท์ไว้แล้วเห็นไหม น้องคะมีคำว่า prehistory ตรงนี้ถูกปะอ่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ลองดูจากรูปประโยคนี้ว่าเจอคำว่าอะไรมั่งนะคะ เราจำได้ไหมมันมีคำว่า grave แล้วก็มีคำอื่นๆ ใช่ไหมคะ แต่ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีคำว่า grave ไม่มีคำว่า site ไม่มีคำว่า religious อะไรเลย นอกจากคำว่า cave นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะจึงสามารถตอบได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอบข้อไหน อ่าโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมนะคะว่ามีคำว่า cave ก็เลือกข้อที่มีคำว่า cave คือข้อ สาม จบไปข้อต่อไป อ่ะทีนี้นะคะค่ะเป็นไงคะข้อแรก ลองนับเวลาดูนะใช้เวลาเท่าไหร่ พี่บอกตามตรงไม่ถึง สิบ วิ ยิ่งถ้าเป็นลูกศิษย์พี่ออนนะห้าวิก็ไม่ถึง ถูกปะนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูในข้อ สามสิบสอง เขาบอกว่า Feng Shui เนี่ย first use ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไฮไลท์ไว้ที่ first use เลยนะคะ ซึ่งเป็นการใช้ครั้งแรก ถูกไหม เราจะไปหาคำว่า first use ที่อยู่ใน paragraph นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู choice กันก่อน อ่ะมี grave ใช่ไหมคะ มี house แล้วก็มี palaces แล้วก็มี monuments แล้วก็มี cities นะคะ ทีนี้เรามาดูเลย มันอยู่ที่ paragraph ที่ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเลยว่า ถ้าข้อข้างบนถาม paragraph แรก ข้อที่ สอง ก็ต้องถาม paragraph ที่ สอง แล้วมันก็จะ run ลงมาเรื่อยๆ ข้อมูลก็จะ run ลงมาเรื่อยๆ ถูกปะนะคะ อ่ะ เราเจอ first use แล้ว อย่าไปซีเรียส เจออะไรเลยตรงนี้ พี่ออนเขียนไว้แล้วว่านี่คือคำตอบของข้อ สามสิบสอง นี่คือ grave น้องค่ะ ตอบได้ยัง อ่ะ grave แปลว่าหลุมศพค่ะ ส่วน monuments แปลว่าอนุสาวรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่ถูกต้องเลยก็คือ ข้อ หนึ่ง กี่วินาทีเอ่ย อ่ะ โอเคนะคะ เห็นปะรวดเร็วไหมทุกคนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อ สามสิบสี่ ต่อนะคะอ่ะเป็นข้อสุดท้ายที่พี่ออนลองเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แน่นอนเราไฮไลท์เลยนะคะว่ามันเกิดขึ้นนะก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก่อนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ Feng Shui has view in the West อ่านะคะเขาก็ถามว่าเนี่ย view ก็คือการดูถูกไหมดูจาก West ก็คือชาวตะวันตก ชาวตะวันตกมองว่ายังไง มองว่ามัน practical หรือเปล่า มองว่ามัน secretive มองว่ามัน nonsense หรือมองว่ามันแบบ frightening โอเค ทุกคน paragraph ที่สองมีคำว่า West paragraph ที่สามมีคำว่า Western นะคะอ่ะแล้วก็นี่ไง century ตรงเนี้ยคือเท่าไหร่ เด็กพี่ออนจ๋า Cent เป็น prefix แปลว่าอะไรจ๊ะ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ อ่ะ ในช่วงนะคะ เออ ใช่ไหมนะศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า general response response ก็คือปฏิกิริยาตอบรับเนี่ยมัน negative negative เป็นยังไง เวลาที่เหมือนหนูตรวจโควิดอย่างเงี้ย ถ้าหนูตรวจแล้วเจอผลบวกก็เรียก positive คือหนูเป็น แต่ถ้าหนูเจอผลลบ negative ก็คือหนูรอด ถูกไหมคะ เขาบอกว่า western เนี่ยมัน negative แปลว่าเขามองว่ามันดีไหม หนูลองตอบกับตัวเองดูดีไม่ดี อ่าใช่ไหมมัน negative แล้วก็บอกว่ามัน superstitious ซึ่ง superstitious เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ แปลว่าเหนือธรรมชาตินะคะ หรือมองว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะไม่ขึ้นอยู่กับวิทยาศาสตร์นะคะ แปลว่าเขามองไม่โอเค มองว่ามันไร้สาระ ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูในเนื้อเรื่องนะใน choice นะคะ ว่าตัวไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเดี๋ยวเราไปดูที่โจทย์กันเลย น้องเมื่อกี้เราบอกว่า before นะ nineteen sixty ใช่ไหมเราก็มี choice มาให้น้อง ห้า choice คือมี practical secretive nonsense frightening แล้วก็ inappropriate นะคะอ่ะพี่ออนเอาคำหลักๆ ที่เรามักจะเจอในข้อสอบก็คือคำว่า practical จะบอกว่าออกหลายปีมากๆนะคะ แปลว่าใช้ได้จริง nonsense non แปลว่าไม่ถูกปะ sense ก็คืออะไรที่มันมีเหตุผล ถ้า nonsense คือไร้สาระ inappropriate แปลว่าไม่เหมาะสม secret แปลไม่ออกไม่เป็นไร secretive เอาแค่ secret แปลว่าความลับ ถ้า secretive ก็เกี่ยวกับความลับแค่นั้นเอง frightening แปลว่าน่ากลัว เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะน้องๆ ลองดูซิอ่าใช่ค่ะ มองว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริงนะคะ มันพิสูจน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบ nonsense ค่ะ เป็นยังไงคะน้องๆ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ สาม ข้อ reading ปี หกสาม ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเองใช่ไหมคะ อ่ะ ยังไงก็ขอให้น้องๆ เนี่ยโชคดีนะคะสำหรับวันนี้พี่ออนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ